น้องอุ๋งอิ๋งมอบโชคใหญ่ให้พ่อกรรชัยใหญ่มากจริงๆนะครับ โชคนี้คิดว่า ลุงว่าโอ้โห ได้รับโชคอันนี้แล้วจะอยู่ไปอีก เป็นหลายปีเลยโชคใหญ่จริงๆ โชคอะไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวนะ พ่อกรรชัยเป็นคนที่ ไลฟ์สด ให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนสมัยแรกๆสมัยที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ใหม่ๆก็ชวนน้องอุ๋งอิ๋งไปไลฟ์สดนะครับได้ทิปเท่าโน้นเท่านี้น้องอิ๋งก็มาไลฟ์ด้วยบ่อยๆ จนณปัจจุบันเนี่ยพ่อกรรชัยเป็นคนเดียวที่ ไลฟ์สดยาวต่อเนื่องนะ เมื่อก่อนก็มีธนดลเนาะตอนนี้ธนดลไม่อยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไลฟ์ ก็เหลือพ่อกรรชัยคนเดียวที่ไลฟ์สดแล้วมีคนมอบมาลัยพ่อกรรชัยเป็นคนที่ หารายได้ มาลัยทิพย์ให้น้องอิง เยอะที่สุดในวง และเป็นคน เดียวคนแรกที่ อยู่กับน้องอิงมาตั้งแต่แรกเริ่มเลย แล้วก็มาไลฟ์สดหามาลัยให้นะเฉพาะพ่อกรรชัยไลฟ์สดเนี่ยมาลัยน้องอิงนี่รับไปไม่ต่ำกว่า2.5 ล้านละ2.5 ล้านนะ มาลัย ปิดฤดูกาลคราวที่แล้วล้านกว่าบาทมาลัยเปิดฤดูกาลครั้งนี้อีกล้านกว่าบาทมาลัยยิบย่อยช่วง อยู่ในช่วงเขาเรียกเปิดวงอะ ระหว่างฤดูกาลอีกหลายแสน คิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมา พ่อกรรชัยเลยได้สิ่งดีๆ ตามมาจากอีหลา ถามว่าอีหลาเอามาให้กับมือเลยนะ แล้วก็ สิ่งนี้อีหลารักจริงๆโชคอันนี้แบบโชคยาวเลย หลายๆคนก็เห็นว่าเป็นโชคจริงๆ เพราะพ่อกรรชัยจะเหนื่อยน้อยลงและ ทำวันละ20คลิป30คลิปได้หมดเลยเพราะคอนเทนต์อยู่ติดตัวไปไหนด้วยตลอด ขึ้นรถขับรถเป็นคอนเทนต์ได้หมดคนดูแน่นอน โชคอะไร ที่ ลูกสาวให้โชคอะไรที่ลูกสาวมอบให้พ่อกรรชัย หากินจาก YouTube ได้เป็นหลายปีเลย ลุงยืนยันว่าหลายปีแล้วก็เป็นโชคที่ยิ่งใหญ่มาก น้องอิงให้โชคใครแล้วคนนั้นจะได้แบบสุดสำหรับคนคิดดีทำดีนะ นั่นคือ น้องอิงเอาไอ้เจ้าแคนเนาะเต้าแคน สุนัขหมา พูดภาษาบ้านๆนั่นแหละ ซึ่งเกิดจากไอโดกับแม่ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้เนาะใครจำชื่อได้บอกลุงด้วย เอามาให้พ่อกรรชัยเมื่อ2 วันวันกว่าๆแล้ว โอ้โหเอามาให้คลิปแรกคนดูไปเกือบแสนวิวอะ คลิปแรกนะคลิปมอบ หลังจากนั้น คลิปที่2คลิปที่3ที่4รวมๆมาแล้วตั้งแต่รับโชคจากน้องอิงมาเนี่ย คนดูไม่ต่ำกว่า300,000วิว รวมๆมานะ300,000เอาไว้ข้างหลังเลยจาก การทำคลิปของเจ้าแคน แล้วไม่บอกว่าโชคเดียวจะบอกว่าอะไรนะเจ้าแคนจะพาพ่อกรรชัยทำ คอนเทนต์ง่ายมากเลย ตั้งแต่ตื่นนอนพาเดิน ตื่นนอนพากินข้าวพาไปโน่นไปนี่ไปเล่นกับคนนั้นคนนี้ มันเป็นคอนเทนต์ที่ติดตัวพ่อกรรชัยไปเลยทำให้ FC รัก FC ชอบไปเลย ฝึกไหว้ฝึกสวัสดีโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าคอนเทนต์มันจะขนาดไหนรายได้พ่อกรรชัยจากการทำคลิปจะขนาดไหนไม่ต้องวิ่งเดินปวดขาไปถ่ายคนโน้นคนนี้แล้วถ่ายเจ้าแคนเนี่ยลง เหมือนกับถ่ายเจ้าโด้ถ่ายกับ แมวชื่ออะไรนะ ตูหลูเหรอแมวไอ้กบชื่ออะไรนะ ดูที่กบของน้องอิงนั่นแหละ นี่โอ้โหได้มาอยู่กับวงไปกับวงแล้วสุดยอดตรงไหนไหม โชคที่น้องอิงให้เป็นแบบมหาโชคเพราะว่าเจ้าแคนเนี่ย มาอยู่ปั๊บมันเป็นขึ้นไปนอนบนรถตู้กับพ่อกรรชัยเลย พ่อกรรชัยจ้างแม่นมดูแล โอ้โหมีคนอยากจะเป็นเจ้าแคนเยอะแยะมากมายเลย จ้างแม่นมดูแลอย่างดีเลยเอาแม่นมไปรถตู้ด้วยเลย สุดยอดนะแม่นมก็เป็นคอสตูมที่อยู่ในวงเนาะ คอสตูมที่อยู่ในวงไปด้วยกันนะจ้าง ก็หลายพันน่ะลุงว่านะเดือนหนึ่ง 4-5 พันเป็นอย่างน้อยอ่ะ ที่จะดูแลเจ้าแคนโอ้โหสุดยอดไหมล่ะ บอกแล้วน้องอิงดังไม่ใช่ดังคนเดียวนะพาพ่อกรรชัยดังและพาเจ้าแคนดัง มาอยู่วันเดียวคนรู้จักทั้งประเทศดังไปแล้วอ่ะ ดังไปทั้ง ทุกแพลตฟอร์มของ วงการสาวน้อยอ่ะนี่แหละ พลังบุญบารมีที่ทำดีกับลูกสาว พลังความรักที่รักต่อลูกสาว น้องอุ๋งอิงยืนหนึ่งพ่อกรรชัยได้รับผล บุญนั้นแล้วทันตาเห็น นะ แต่บอกน้องอิงเนี่ยให้โชคใหญ่พ่อกานต์ชัยจริงๆ เอาไปเลยไลฟ์โอจะไลฟ์สดหรือจะ ทำคลิป คนดูหมด ดูดีด้วย แล้วมันดูน่าติดตามอ่ะน่าติดตามน่าสนุก สุดยอดนะครับสุดยอดสุดยอดมาก โชคหมานคนใกล้ชิดของลูกสาวเนาะ แล้วยังไม่มีใครที่จะเป็นอย่างพ่อกรรชัยนะเอามาดูแลอย่างดี มี โหขนาดเชือกจูงยังหรูหราเลย <laughs> โอ้ คนดูแลก็อย่างดีโอ้โหประทับใจนะประทับใจ ต่อไปพ่อกานต์ชัยนี่รายได้จากช่อง YouTube เนี่ยจะขึ้นอีก เดือนละ 2-3 หมื่นแน่ๆจากเจ้าแคนเนี่ย นะ รายได้เพิ่มขึ้น 2-3 หมื่นแน่ต่อเดือนนะ โชคยาวไหมดีก็ถูกหวยครั้งเดียวอีกนะอันนี้หวยใหญ่เลยนะ ดีกว่ามากๆเพราะลูกสาวเอามาให้กับมือแล้วลูกสาวรักมาก ลูกสาวให้ดมยาดมเอามากอดเอามามองหน้ากันมันซึ้งมันประทับใจไม่รู้ อะไรที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งดังหมด นะเจ้าแคน ตัวยังเล็กอยู่เลยนะเพิ่งจะเกิดไม่กี่เดือน นะน้องอิงอุ้มมอบให้ใครคนนั้นดัง เอามาอยู่ในวงนะพอไปอยู่ที่อื่นนะมันก็อาจจะไม่มีกระแสนะ ก็บอกแล้ว มีกี่ตัวนะไปที่อื่นไม่ดังเท่าที่มาอยู่กับน้องอิงใกล้ๆมาอยู่กับพ่อกานต์ชัยก็บอกแล้วคนที่คิดดีทำดีกับลูกสาวเยอะๆมากๆกับพ่อกานต์ชัยได้สิ่งดีๆ ได้โชคได้หมาน ใครเห็นด้วยเม้นมา สุดยอด คนดี คิดดีทำดีลูกสาวได้ดีตอบแทนทันตาเห็น ทันตาเห็นจริงๆนะครับ โอ้ทันตาเห็น สุนัขมีบุญหรือหมามีบุญ แล้วก็คนก็มีบุญก็คือ ลูกสาวมีบุญเอามาให้พ่อซึ่งดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีพ่อก็มีบุญ อีกสุนัขที่มาอยู่กับพ่อก็มีบุญตามไปอีกต่อไปมันจะกินอะไรเนี่ยโอ้โห FC ซื้อให้เยอะแยะมากมายแน่นอนเลย <laughs> โอเคมาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่เนาะ อยู่จังหวัดกาญพิมพ์ใน Google ว่าบ้านทุ่งคาเฟ่ก็จะเจอร้านแล้วก็มากินข้าวกินกาแฟ มาพูดคุยกับลุงนะลุงจะหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วเจอกันเสาร์อาทิตย์นะคลิปนี้แค่นี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย